อ้าว ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับดูรับชมคลิปนี้นะครับ เราก็ จะมาขอบพระคุณนะครับ คุณแม่คนรักช้างนะครับ ที่ท่านได้ส่งกล้วยมาให้สองสาวของเรานะครับ เชือกละ5 ถุงนะครับ วันนี้ก็เราจะมาป้อนให้คุณแม่นะครับ ให้สองสาวเราได้ทานกล้วยหวานๆนะครับ นะครับ มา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 เฮ้ย กล้วยสวยๆเลยนะครับ มาเร็ว ครับนี่ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่คนรักช้างนะครับ ที่เมตตาสองสาวของเรานะครับก็ได้ทานกล้วยหวานๆเนาะ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ก็ ที่ท่านว่าท่านไม่สบายก็ขอให้ท่านหายป่วยเร็วๆนะครับ เพื่อจะได้ มาดูแลน้องช้างแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ควานช้างทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับ คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ คุณแม่คนรักช้างนะครับ ที่มอบกล้วยให้กับสองสาวของเรานะครับ ก็ขอให้ท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ท่านที่ท่านไม่สบายก็ขอให้ท่านหายไวๆนะครับ ก็ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองปู่ประกำช้างปกปักรักษาท่านนะครับ ให้หายป่วยเร็วๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ที่เหลือเราก็จะให้ทานอีกนะครับทานต่อนะครับ สวัสดีครับ